วอร์เรน บัฟเฟตต์กับพอร์ตหุ้นระดับโลกที่มูลค่ากว่า 9.4 ล้านล้านบาท วอร์เรน บัฟเฟตต์หรือที่คนเรียกกันว่าปรมาจารย์แห่งการลงทุน ยังคงบริหารพอร์ตการลงทุนที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ผ่านบริษัทเบิร์กไชร์ฮาธเวย์ โดยล่าสุดไตรมาส 2 ปี 2025 พอร์ตของเขามีมูลค่ารวมกว่า 257.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ 9.4 ล้านล้านบาท ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ แค่ 10 อันดับแรก ก็คิดเป็นสัดส่วนสูงถึง 87% ของพอร์ตทั้งหมด สะท้อนให้เห็นว่าบัฟเฟตต์เน้นกระจุกตัวในหุ้นที่เขามั่นใจจริงๆ มากกว่าการกระจายไปทั่วๆ แบบนักลงทุนทั่วไป หุ้นที่ถือมากที่สุดในไตรมาส 2 ปี 2025 ก็ยังคงเป็น Apple มูลค่า 57.4 พันล้านดอลลาร์ คิดเป็น 22.31% ของพอร์ต จำนวนหุ้น 280 ล้านหุ้น แม้จะขายออกไป 20 ล้านหุ้นในไตรมาสล่าสุด แต่ Apple ยังคงเป็นหุ้นอันดับหนึ่งของพอร์ต แสดงว่าบัฟเฟตต์มองว่า Apple ยังแข็งแกร่ง ทั้งแบรนด์ Ecosystem ของสินค้า และความภักดีของลูกค้า 2. American Express มูลค่า 48.3 พันล้านดอลลาร์ คิดเป็น 18.78%ของพอร์ต จำนวนหุ้น 152 ล้านหุ้น หุ้นการเงินที่บัฟเฟตต์ถือมายาวนานมาก เขาเคยบอกว่าลงทุนในสิ่งที่เข้าใจ และ American Express ก็เป็นตัวอย่างชัดๆ ที่เขาซื้อช่วงที่ตลาดกลัว แล้วถือยาวจนได้กำไรมหาศาล 3. Bank of America มูลค่า 28.6 พันล้านดอลลาร์ คิดเป็น 11.12%ของพอร์ต จำนวนหุ้น 605 ล้านหุ้น แม้จะขายออกไปกว่า 26.3 ล้านหุ้น แต่ก็ยังติดท็อป 3 ในพอร์ต แสดงว่าธนาคารยักษ์ใหญ่ยังคงเป็นแกนหลักของการลงทุน 4. โคคาโคล่า มูลค่า 28.3 พันล้านดอลลาร์ คิดเป็น 10.99%ของพอร์ต จำนวนหุ้น 400 ล้านหุ้น หุ้นในดวงใจของบัฟเฟตต์มานานกว่า 30 ปี เขาเคยพูดติดตลกว่า ดื่มโค้กทุกวัน วันละ 5 กระป๋องแล้วรวยได้ ซึ่งสะท้อนว่าเขาไม่ได้มองโค้กเป็นสินค้าธรรมดา แต่เป็นแบรนด์ระดับโลกที่ไม่มีวันตาย 5. เชฟรอน มูลค่า 17.5 พันล้านดอลลาร์ คิดเป็น 6.79%ของพอร์ต มีการเพิ่มอีก 3.45 ล้านหุ้นในไตรมาสนี้ แสดงว่าแม้โลกกำลังเปลี่ยนไปสู่พลังงานสะอาด แต่บัฟเฟตต์ก็ยังเชื่อว่าน้ำมันยังจำเป็นในเศรษฐกิจโลก 6. มูดี้ มูลค่า 12.4 พันล้านดอลลาร์ ธุรกิจ Data and Credit Rating ที่มีรายได้ประจำ มั่นคง ไม่ต้องพึ่งพาเศรษฐกิจมากนัก เพราะทุกคนต้องใช้บริการประเมินเครดิต 7. Occidental Petroleum มูลค่า 11.1 พันล้านดอลลาร์ สัดส่วน 0.32% ของพอร์ต จำนวนหุ้น 265 ล้านหุ้น บัฟเฟตต์ถือ OXY ไม่ใช่แค่การลงทุนธรรมดา แต่เป็นเชิงกลยุทธ์ ถึงขั้นนักวิเคราะห์บางคนคาดว่าเบิร์กไชร์อาจจะเข้าซื้อทั้งบริษัทในอนาคต 8. คราฟต์ไฮนซ์ มูลค่า 8.4 พันล้านดอลลาร์ เป็นหนึ่งในดีลที่ไม่ค่อย work นัก แต่บัฟเฟตต์ก็ยังถือไว้ สะท้อนว่าเขาไม่ใช่คนขายทิ้งทันที เวลาธุรกิจสะดุด 8. ชับ มูลค่าหุ้น 7.8 พันล้านดอลลาร์ สัดส่วน 3.04%ของพอร์ต บริษัทประกันระดับโลกที่ช่วย balance พอร์ต เพราะธุรกิจประกันมักมีรายได้สม่ำเสมอ 10. ดาวิต้า มูลค่า 4.5 พันล้านดอลลาร์ สัดส่วน 1.75%ของพอร์ต หุ้น healthcare ที่บัฟเฟตต์ถือยาวหลายปี สะท้อนว่าเขาให้ความสำคัญกับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ มาดูอัปเดตที่น่าสนใจกันบ้างครับ ล่าสุดเพิ่ม United Healthcare เข้าพอร์ต 5 ล้านหุ้น มูลค่ากว่า 1.57 พันล้านดอลลาร์ หุ้นท็อป 10 นี้รวมกันคิดเป็น 87.29%ของพอร์ตทั้งหมด สะท้อนหลักการของบัฟเฟตต์อย่างชัดเจน คือ ถือยาว กระจุกตัวในหุ้นที่เข้าใจดี เน้นกิจการที่สร้างกระแสเงินสด free cash flow และมีแบรนด์แข็งแกร่ง จุดร่วมของหุ้นในพอร์ตบัฟเฟตต์กินเงินสดดี บริษัทมี free cash flow สูง ไม่ต้องกู้หนี้เยอะ มีแบรนด์หรือฐานลูกค้าเหนียวแน่น อย่าง Apple Coca-Cola American Express ถือยาวได้ไม่ใช่หุ้นแฟชั่นที่เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป แต่เป็นธุรกิจที่อยู่รอดได้ข้ามทศวรรษ เข้าใจง่าย บัฟเฟตต์มักเลี่ยงหุ้นที่ซับซ้อนเกินไป เขาเลือกกิจการที่ไม่ต้องเดาอนาคตมากนัก พูดง่ายๆก็คือ บัฟเฟตต์สอนเราผ่านพอร์ตการลงทุนของเขา ว่าไม่ต้องมีหุ้นเยอะ แต่ต้องมั่นใจและเข้าใจในสิ่งที่ถือ